ไป ไป แล่น
สวัสดีครับพี่น้องผม เตรียมนะครับ เอาอีชมพูนะครับ ดันลมแฮงนะครับ ถอดหางนะครับ เตรียมบินก่อนครับผม เตรียมบินครับผม ลมแฮงก็ต้องใส่หางคือเก่าครับผม ถอดหางเลยครับรุ่นนี้ ไปกันครับ มาปล่อยว่าวน้ำกันครับผม ดึง ไป ไปแล้วครับผม มาตรฐานแล้วครับ เปลี่ยนสเต็ปนะครับ ถอดหางถิ่มเลยครับ คู่มือนี่ บินคือเก่าครับผม ถอดหางออกก็บินคือเก่า ชมพูเฮา มาครับผม ครับผม ปล่อยอีแดงครับผม บาดนี้ แดงเดือดนักสู้กับเรานะครับ ตั้งกล้องครับ ไปครับผม ปล่อยว่าวน้ำกันครับผม โอ้ย ขากล้องแม่ ตั้งกล้องให้ดีครับ ไปครับผม
ไป แล่น
ไปแล้วครับผม มาตรฐานครับผม บินแล้วครับ ลมแฮงนะครับ โยนก็ขึ้นครับ โอเคครับผม ไปครับ ไปไล่เสือครับ บินแล้วครับผม มีชมพูกับอีแดงเขานะครับ ยามแลงๆครับผม มีอิหยังก็ปล่อยว่าวนะครับ บรรยากาศตะเว็นจะตกดินนะครับ
บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผม ครับ ไอ้สายกำลังใจผูกเสือกจะฟังนั้นนะครับ 5 โมงจะ6 โมงแรงแล้วนะครับ นี่มีอีกดวงหนึ่งนะครับ ซื้อ ปลายย่างนี่ก็อีกดวงหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีอยู่4ลำนะครับเขตพื้นที่เที่ยวนี้นะครับ ไปครับผม ไปเสียกันครับ สั้นนะครับเหลืองสั้น กระบอกปันไดนะครับ ลมถึงบ่ปันไดครับแต่ลมล่างนี่มีแห้งนะครับ
ขึ้นไล่ดวงอยู่
เสาดิ
สายหนักเอาคือนะครับ ตัวนี้อุ้ยหางยาวขนาดครับอยู่ฝั่งทางนี้
ไม่ตก
ใช่เลย
เสาร์อาทิตย์ดิ
อู้ตัวนี้หางยาวขนาดครับพี่น้อง
เห็นอยู่ว่าอีวุฒเล่นหา สุดว่าอยู่ว่า
ใช่ใช่ยีกุด
หลักเดียวกันนะครับสามลำ
บ่เห็นวะอีกุดบ่เห็นนะครับมีดวงไกลนะครับอยู่บ้านนะครับดวงหนึ่งนะครับอยู่นี่
มองใหญ่ด้วย
ดวงหนึ่งนะครับ
หลายนะบ่อยู่
ดวงหนึ่งครับผม ดวงหนึ่งนะครับมือนี้บ่มีหยังไรนะครับ พามาปล่อยว่าวนะครับ บรรยากาศยามแรงๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากสมิละครับพบกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ให้เด้อครับชมรมคนมักว่าวนะครับ โอเคครับฝากสำหรับครับขอบคุณที่ตามรับชมครับขอบคุณครับมาทาน
อันนี้ตรงติดอยู่เลย ตรงติดเนี่ย
มาตรฐาน
ลุยเตา